สวัสดีค่ะทุกคนวันนี้นะคะ กลับมาเจอใครไม่ติดแต่ soundtiss อีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะลุคที่เราจะมาแต่งก็จะเป็นสาวแบบ sexy girl นะคะ จะบอกว่าพอมานั่งสังเกตดูเราไม่ได้แต่งโทนนูดมานานมากๆนะคะ ซึ่งลุคในวันนี้เนี่ยมันก็จะออกเป็นแบบโทน nude nude ป่วยๆนิดนึง แต่ว่าแต่งออกมาแล้วจะไม่ป่วย มันแต่งออกมาแล้วจะดูเซ็กซี่แต่ว่าเดี๋ยวจะบอกว่าเทคนิคเป็นยังไงนะคะ แล้วก็จะบอกว่าเวลาที่เราแต่งหน้าเนี่ยคือเราไม่ได้เปลี่ยนแค่ลุคแต่งหน้า แต่ว่าเราต้องเปลี่ยนตั้งแต่หัวจรดเท้าก็คือเปลี่ยนทั้งตัวเลยนะคะ รวมไปถึงชุดด้วย ซึ่งสิ่งที่จะทำให้ชุดของเราเนี่ยใส่แล้วมันดูดีขึ้นนะคะ ก็คือชุดชั้นในนั่นเองค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะไปเปลี่ยนเสื้อสักนิดหนึ่งนะคะ เพราะว่าวันนี้อยากได้ลุคเซ็กซี่ก็จะใส่ให้มันแบบมีความเป็นเสื้อกล้ามรัดรูปหน่อย เดี๋ยวกลับมาเปลี่ยนเสื้อแป๊บกลับมาแล้วจ้าไปเปลี่ยนเสื้อมานะคะ เป็นเสื้อแบบลายลูกไม้แบบนี้นะคะแล้วก็เป็นเสื้อรัดรูปสุดๆ แล้วก็ทุกคนก็จะเห็นว่าเราใส่เสื้อในที่เลิศมาก เพราะว่าคือเวลาที่เราใส่เสื้อในที่แบบคุณภาพดีอ่ะมันจะช่วยทำให้ทรงหน้าอกของเราสวย แล้วเวลาที่เราใส่พวกเสื้อรัดรูปอะไรเงี้ยทรงมันก็จะสวยนะคะ ที่สำคัญก็คือขอบข้างๆนะคะ ต้องไม่เห็นแบบเป็นตะเข็บใหญ่ๆนูนๆออกมาอะไรเงี้ยอันนั้นก็คือมันจะแบบโป๊นิดนึง อันนี้ก็จะดูแบบมีความเรียบเนียนไปทั้งตัวแบบนี้เลยนะคะ คือต่อให้เราไม่ได้ใส่เป็นเสื้อลูกไม้ แต่ว่าใส่เป็นเสื้อเรียบๆอะไรเงี้ยชุดชั้นในอันนี้ก็คือเรียบไปเลยทุกคนเราชอบมากเพราะว่ามันแบบมันไม่โป๊ะซึ่งชุดชั้นในตัวนี้นะคะเป็นของ Wacoal นะคะ ชื่อรุ่นว่า Wacoal Wireless Bra คือจะบอกว่าฟังก์ชันถูกใจมากแล้วเราเป็นคนที่ชอบแต่งตัวใช่ปะก็จะแบบเปลี่ยนการแต่งตัวไปเรื่อยๆอะไรอย่างเงี้ยคือบางทีเราก็ต้องหาชุดชั้นในที่แบบเหมาะกับชุดที่เราจะใส่นะคะ สีมันต้องมีความแบบกลืนดูไม่โป๊ะอะไรอย่างเงี้ยอย่างชุดวันนี้คือถ้าสมมติว่าเราใส่ชุดชั้นในสีดำมันก็จะเป็นอีก mood หนึ่งใช่ปะแต่ว่าพอเราใส่เป็นชุดชั้นในที่แบบเป็นสีออกเนื้อๆกลืนกับผิว ให้มันเข้ากับตัวลูกไม้อะไรเงี้ยลุคที่ได้มันก็จะมีความละมุนไม่แข็งจนเกินไปคือถ้าสมมติว่าใส่ชุดชั้นในสีดำมันก็ได้ แต่ว่ามันจะได้อีก mood หนึ่งที่ดูแบบแข็งอะแต่ว่าวันนี้เราอยากได้ความเซ็กซี่แบบละมุนเพราะฉะนั้นชุดชั้นในอะสีวันนี้มันต้องมีความเป็นแบบ autumn มันต้องมีความน้ำตาลอะไรอย่างเงี้ยแล้วชุดชั้นในตัวนี้นะคะ ก็คือตอบโจทย์มากแล้วเราก็เชื่อว่าหลายๆคนน่ะก็น่าจะชอบชุดชั้นในของ Wacoal เหมือนกัน เพราะว่าเขาเลิศอยู่แล้วนะคะ แล้วก็เราชอบที่ว่ามันใส่สบายมากๆนะคะ คือตั้งแต่เติบโตมาฉันก็ใช้ Wacoal เลย ตั้งแต่แบบเกิดมาแล้วเป็นแบบมีหน้าอก <laughs> แบบว่าเลิกใส่บราเด็กอะไรอย่างเงี้ย ยิ่งรุ่นใหม่ๆที่ออกมาก็คือเราชอบมากเลยทุกคน อย่างรุ่นนี้ที่บอกก็คือมันมีตะเข็บที่เล็กมากๆ เพราะฉะนั้นเวลาที่เราใส่เนี่ยมันก็จะมีความเนียน แล้วก็ใส่สบาย ผ้าก็จะมีความแบบนุ่ม ดันทรงสวย คือมันเป็นชุดชั้นในที่มีความดันหน้าอกสวย แต่ว่าไม่อึดอัดนะทุกคน ที่สำคัญนะคะก็คือมีสีให้เลือกตาม skin tone เลยทุกคน อันนี้สีมันก็จะมีความแบบประมาณนี้ แล้วก็จริงๆเรามีอีกสีหนึ่งนี่ อันนี้ก็จะเป็นอีกสีหนึ่งนะคะ ที่เราหยิบมาแล้วเรารู้สึกว่าสีมันเลิศอ่ะ อันนี้คือแบบใส่แล้วดูเป็นสาวร้อนแรง ใครที่แบบผิวสีเข้มแล้วว่าใส่สีเนี้ยเซ็กซี่มาก ใส่เสื้อให้มันแบบเพเยอเพเยอนิดนึงแล้วเห็นเสื้อในคือแบบว้าย ยั่วเขาทำดีหมดเลยทุกคนไม่ว่าจะเป็นฟังก์ชันแฟชั่นไลฟ์สไตล์นะคะ คือมันสามารถเอามา match กับเสื้อผ้าได้แบบหลายลุคมากๆ นี่ทุกคนคือเราไม่สามารถถอดเสื้อแล้วโชว์ได้ขออนุญาตโชว์อย่างนี้นะคะ ก็คือมันก็จะมีความเป็นลูกไม้ และนี่ทุกคนเห็นไหมว่าตะเข็บมันเล็ก แล้วตรงนี้ก็คือเป็นแบบมันเป็นเรียบอะทุกคนผ้านุ่มมากสบายมากชอบมาก คืออีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ ตัวนี้ก็คือตรงกลางอะเขาจะเว้าลงไปแบบลึกมากๆทุกคน มันก็เลยทำให้เรามีหน้าอกแบบนี้เห็นไหม <laughs> และอีกอย่างหนึ่งที่ชอบมากๆนะคะ ก็คือตรงบ่าตรงเนี้ยเขาออกแบบมาให้มันมีความกระจายน้ำหนักได้ดีนะคะ เพราะฉะนั้นมันจะไม่ปวดไหล่มันจะไม่หนักไหล่ทุกคน อันนี้เป็นสิ่งที่เราอะเป็นปัญหามาตลอด เพราะว่าเราเป็นคนที่ปวดไหล่ปวดคอมาก คือถ้าสมมุติว่าใส่ชุดชั้นในหรือชุดว่ายน้ำที่แบบผูกคอหรือว่าผูกไหล่แล้วแบบเหมือนออกแบบมาไม่ได้กระจายน้ำหนักได้ดีอะเราจะปวดไหล่มากทุกคน แต่อันเนี้ยเขาออกแบบมาให้แบบมันกระจายน้ำหนักได้ดีทำให้เวลาที่เราใส่แล้วอะเราไม่ปวดไหล่อะแก อันนี้คือแบบประทับใจมาก คือเราเพิ่งรู้เหมือนกันว่าการออกแบบก็เป็นผลกับการปวดไหล่ปวดคอของฉัน ก็คือเป็นแบรนด์ชุดชั้นในอันดับ 1 12 ปีไปเลยจ้ะ เอาไปเลย เอาไปเลยจ้ะพี่ แล้วก็ยิ่งใส่คู่กับกางเกงตัวนี้นะคะ มันเป็นกางเกงกระชับสัดส่วนทุกคนนี่ ซึ่งกางเกงตัวนี้นะคะ ชื่อว่า Wacoal Shape Beautifier คือใส่แล้วมันจะมีความเนียนไปกับชุดเลยทุกคนเห็นไหมว่ามันมีความเรียบเนียนมากๆนะคะ เหมาะกับคนที่อาจจะใส่ชุดรัดรูปอะไรอย่างเงี้ย หรือใครที่แบบอยากใส่กางเกงที่มันแบบกระชับสัดส่วนอะไรแบบนี้นะคะ ก็คือเหมาะมากๆ คือมันใส่แล้วมันเนียนไปกับชุดเลยทุกคน คือมันเยอะมาก แล้วก็อันเนี้ยเหมาะกับคนที่แบบอยากใส่แล้วมีความกระชับต้นขากระชับสะโพก กระชับพุงนี่กระชับก้นที่สำคัญก็คือใส่แล้วมันจะไม่อึดอัดนะคะ แล้วก็อีกอย่างหนึ่งที่มันดีมากๆเลยก็คือตัวนี้นะคะ วัสดุของเขาเป็น eco friendly นะคะ เขาใช้วัสดุหมุนเวียนนะคะ แล้วก็ลดปริมาณขยะ แล้วก็ย่อยสลายง่ายด้วยนะคะ ดีมากๆเลย Wacoal นะคะเขาได้รับ Green Label ด้วยทุกคน เขามีฉลากเขียวแบบนี้นะคะ เป็น Green Label ก็คือเป็นการ confirm ว่าเขาว่าช่วยในเรื่องของสิ่งแวดล้อมได้จริงนะคะ ที่สำคัญคือเป็นแบรนด์แรกแล้วก็แบรนด์เดียวนะคะ ในธุรกิจสิ่งทอที่ได้รับเครื่องหมายนี้นะจ๊ะ ใครที่อยากได้นะคะ สามารถหาซื้อได้ง่ายมากๆเลยที่เว็บไซต์ของเขานะคะ wacoal.co.th มั่นใจได้เลยนะคะว่าทุกคนได้ของแท้ชัวร์ชาว Wacoal ออนไลน์มั่นใจยืนหนึ่งของแท้จ้ะ แถมถ้าสมมติว่าเราเนี่ยสั่งผ้าสั่งผิดไซส์บังเอิญหน้าอกใหญ่ขึ้นหรือหน้าอกเล็กลงอะไรอย่างเงี้ยทุกคนสามารถเปลี่ยนไซส์ได้นะคะ หรือว่าถ้าเอาให้แน่ใจเนี่ยก็สามารถไปปรึกษาก่อนหรือว่าหลังซื้อก็ได้นะคะ ก็คือเขาบริการดีมากจริงๆอ่ะแล้วเดี๋ยววันนี้นะคะ เราก็จะไปแต่งหน้าแล้วก็จะมาให้ดูภาพรวมของชุดนะคะว่ามันจะเป็นยังไง โอเคอย่างที่บอกนะคะว่าวันนี้เนี่ยเราจะแต่งโทนนูดซึ่ง reference วันนี้นะคะก็คือฮานาเคนั่นเอง แต่ว่าเราจะไม่ได้แต่งให้มันเหมือนเขามากนะ เราจะมาปรับให้มันเข้ากับหน้าเรานะคะ เพราะว่าหน้าเขาก็คือยั่วยั่วแบบสวยเวอร์ มาเดี๋ยวมาลงงานผิวก่อนนะคะ เหมือนเดิมเลยลง corrector ก่อนเลยค่ะ Makeup Forever นะคะ HD Skin ลงสีเขียวตรงบริเวณที่เราต้องการปกปิดนะคะ เรียบร้อยนะคะ แล้วก็ลงเป็นบรรดาสีเนื้อทับลงไป ต่อไปนะคะเราก็จะมาลง cushion กันนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็น For You Too Skin เบอร์ 03 ค่ะ Sand Glow งานผิววันนี้ก็คือผิวฉ่ำๆไปเลย แก้มนะคะก็จะใช้ออกเป็นนมๆ คือลุคนี้มันจะมีความนูดใช่ปะเท่าที่ดูอ่ะเขาจะแบบอย่างออกนมๆหมดเลยไม่ว่าจะเป็นแก้มปากนะคะ ซึ่งวันนี้ก็เลยจะใช้เป็น 3CE นะคะสี Mono Pink แล้วก็จะใช้เป็นแปรงหัวเล็กแบบนี้ อันนี้แปรงของ Supermom นะคะ แตะๆแล้วเราก็จะต้องทาแบบหน้าแก้มตรงโซนแบบใต้ตา feel เมานิดนึง feel และเราก็จะปัดแก้มเพิ่มอีกอันหนึ่งนะคะ ก็จะเป็นของ Peripera เบอร์ 18 นะคะ ปัดเพิ่มเพื่อให้สีที่อยู่ตรงแก้มเราเนี่ยมันมีความเป็นแบบเป็นนมขึ้น การทาพวกสีสว่างแบบสีโทนแบบนมๆแป้งๆทับลงไปอ่ะมันจะช่วยทำให้สีมันละมุนขึ้นนะคะ เพราะว่าตอนแรกที่ได้มาคืองงมากแบบ อันนี้เรียกตัวเองว่า blush ได้หรอฉันนึกว่าแป้งพับสว่างขนาดนี้แต่จริงๆแล้วทุกคนมันเอามาทา top แล้วมันสวยมาก เห็นไหมว่าพอปัดสีสว่างเพิ่มไปแล้วอะสีแก้มมันจะมีความแบบดูนมขึ้นดูเป็นแป้งๆขึ้นอะไรอย่างเงี้ย ต่อไปนะคะเราก็จะมาทาปากกันเลย เพราะว่ามันเป็นปัจจัยหลักของลุคนี้นะคะ ก็เลยขอเริ่มก่อนลิปสติกวันนี้นะคะจะใช้หลายตัวนิดนึงทุกคนเราก็จะมาเริ่มด้วย Dolce Gabbana นะคะสี 110 สีมันจะเป็นประมาณนี้ ซึ่งจริงๆแล้วทุกคนไม่จำเป็นต้องใช้ตัวนี้ก็ได้นะคะ เพราะว่ามันราคาค่อนข้างสูง เอาเป็นว่าสีประมาณนี้หรือใครไม่มีงบอะใช้คอนซีลเลอร์ได้นะ ถึงแม้ว่าเราจะทาปากนูดแต่เราก็ทาให้มันเกินปากเหมือนเดิมใช้นิ้วเกลี่ยได้เลยนะคะลุควันนี้มันต้องมีความแบบฟุ้งๆเรียบร้อยนะคะ ปากก็จะดูแบบซีดๆเหมือนคนป่วยแบบนี้ ทีนี้เราก็จะมาลงคิ้วเพลสนะคะเบอร์ 02 ลงทับลงไป ต่อไปนะคะก็จะมาทาลิปกันลิปรุ่นนี้คือแบบสีสวยมากจริงอันนี้เป็นของ The Face Shop นะฮะ สีมันจะออกแบบออก Instagram Girl สุดๆ แล้วก็จะมาทาด้านในปาก ต่อไปนะคะก็จะมาลง Eyeshadow กันนะคะ วันนี้ก็ใช้เป็น Lily by Red นะคะ เบอร์ 03 จ้า ใช้แป้งอันใหญ่ๆเกลี่ยๆไปทั่วเปลือกตาเลยจ้า ต่อไปนะคะก็ใช้เป็นสีนี้นะคะ กับสีนี้ผสมกัน ลงไปตรงบริเวณหางตานะคะ แล้วก็ตาสองชั้น เกลี่ยให้มันแบบดูเหมือนมีตาสองชั้นยาวขึ้น แล้วก็ลงไปที่ตาล่างนะคะ ลงไปเลยใต้ตาอาจจะดูดำนิดนึงแต่พอเราลงสีสว่างไปมันก็จะกลายเป็น dolly eye นะคะ มาสร้าง dolly eye นะคะ กันด้วย Peripera เบอร์ 01 ค่ะ ใช้ฝั่ง matte เลย ต่อไปนะคะ แตะเบอร์สีสว่างที่สุดของ palette นะคะ เอามาลงทับตรงบริเวณ dolly eye แล้วก็หัวตา ไฮไลท์วันนี้นะคะจะใช้เป็นของ KT ค่ะ เบอร์ 01 ลงทับไปตรงบริเวณหัวตาเลย แล้วเราก็ลงตรงบริเวณโหนกคิ้วนะคะ แล้วก็จมูกจะงอยปากด้วย ดูหน่อยดิ ต่อไปนะคะ งานตาเราจะมาติดตา 2 ชั้นกัน เพราะว่าอยากให้ตามันมีความแบบเยิ้มๆนะคะ วันนี้ก็จะใช้เป็นของ Coslook นะฮะ ต่อไปนะคะใช้แปรงหัวแบนๆมาแตะน้ำตาลเข้มอันนี้นะคะ อันนี้จะเป็นการลงเพื่อเพิ่มเงาทาเพิ่มลงไปตรงบริเวณตาสองชั้นแบบนี้นะคะ เพื่อทำการหลอกตาว่าตาสองชั้นเรามันยาวขึ้น ถามว่ามันธรรมชาติไหมก็ไม่ แต่ใครแคร์แล้วก็ใช้สีเดิมนะคะ ลงไปตรงบริเวณหางตาตรงนี้เพื่อเป็นการหลอกตาเช่นเดียวกันว่าตาเรายาวขึ้นต่อไปนะคะเราก็จะมากรีดอายไลเนอร์กันอายไลเนอร์ก็ใช้เป็นเดจาวูสีม่วงนะคะหัวมันจะมีความเล็กสุดๆ เราก็จะกรีดให้มันมีความแบบไม่หนามากนะคะ เราก็จะกรีดมาให้มันเลยตาจริงไปค่อนข้างที่จะเยอะเลยนะคะทุกคน ใช้แปรงแตะสีน้ำตาลเข้มเหมือนเดิมเลยนะคะ แล้วก็มาลงทับอายไลเนอร์จะได้ฟุ้งๆ ทุกคนเดี๋ยวเรากลับมาเก็บรายละเอียดปากนิดนึงนะคะ จะเสริมนิดนึงก็คือเวลาที่เราทาปากนูดบางทีมันจะทำให้ปากเราดูเล็กใช่ปะถ้าเรายังอยากให้ปากเรายังดูแบบหนาอยู่แต่ยังดูเป็นสีนูดเนี่ยให้เราใช้เป็น lip liner นะคะของ Anastasia นะคะ พอเราลงสีนูดทั้งหมดแล้วเนี่ยขอบปากเราจะหายใช่ปะแต่ว่าเราสามารถมาลงขอบปากได้นิดนึงตรงจะงอยปากด้านบนตรงนี้กับด้านล่าง แล้วก็ใช้แปรงเกลี่ย มันก็จะช่วยทำให้ปากเรายังดูหนาอยู่ แต่ว่าขอบเนี่ยดูเป็นสีนูดนั่นเองนะจ๊ะ กลับมาที่งานตานะคะ เราก็จะมาดัดขนตาปัดมาสคาร่ากันค่ะ มาสคาร่าวันนี้นะคะใช้ของ ODBO ค่ะทุกคนชอบใช้รุ่นนี้มากๆ มีเป็นด้านมาสคาร่านะคะ กับด้านที่เป็น base สีใสๆแบบนี้นะคะ มันช่วยทำให้ขนตาแบบเรียงเส้นสวยมาก ต่อไปนะคะเราก็จะมาติดขนตากันนะคะ ขนตาบนก็ใช้เป็นตัวนี้เลยของร้านมิเลนะคะ ในแอปส้ม แล้วก็ขนตาล่างอาจจะใช้ขนตาอันนี้กรุบกริบนะคะ ต่อไปนะคะเราก็จะมาทำงานคิ้วกันวันนี้นะคะ งานคิ้วสำคัญมากๆ เพราะว่างานคิ้วเนี่ยเราจะต้องคิ้วตรงแบบสุดๆ ถ้าไม่ตรงคือจะไม่เซ็กซี่เลยนะคะ วันนี้ก็ใช้ Brow It อีกแล้ว สีที่ใช้ในวันนี้นะคะ ก็จะออกแบบน้ำตาลเทาๆเราก็จะเลือกใช้อมเขียวๆอย่างนี้ เราจะเน้นตรงบริเวณหัวคิ้วนะคะแล้วก็เขียนให้มันเลยคิ้วเราไปเลย เป็นการสร้างคิ้วใหม่นะคะ ทุกคนพยายามใช้แป้งเกลี่ยๆให้หัวคิ้วมันฟุ้งๆนะคะ แล้วก็ปัดมาสคาร่าคิ้วนะคะ เพื่อไม่ให้คิ้วเนี่ยมันเข้มจนเกินไป อันนี้ใช้ของ Etude เบอร์ 4แล้วเราก็จะเอาแปรงที่มันติดคอนซีลเลอร์นะคะ มาทำการเก็บขอบคิ้วนิดนึง ขั้นตอนสุดท้ายนะคะ เดี๋ยวเราจะมา contour จมูกกันนิดนึงนะคะ อันนี้ก็คือ Make Up Forever จ้า เสร็จแล้วค่ะทุกคน เดี๋ยวขอตัวไปเปลี่ยนลุคก่อน เดี๋ยวกลับมา กลับมาแล้วค่ะทุกคน อันนี้แอบไปเปลี่ยนเสื้อในมาด้วยนะคะ ให้เป็นอีกสีหนึ่งทุกคนจะได้เห็นว่าอีกสีหนึ่งก็คือใส่แล้วก็คือกลืนไปกับผิวมากๆเลยนะคะ ทุกคนปังเวอร์อวดก่อนว่านี่นะคะ ใส่อยู่ข้างในนะคะ ทุกคนจะไม่เห็น <laughs> จะไม่มีใครได้เห็นเพราะว่ามันเนียนมากนี่ทุกคนดูไม่เห็นขอบเลยนะคะ อันนี้ก็คือเราใส่แบบเป็นกระโปรงรัดรูปนะคะ ถ้าสมมุติว่าแบบเราใส่กางเกงในอะไรเงี้ยมันอาจจะเห็นขอบได้แต่ว่า อันนี้ก็คือใส่เป็นกางเกงของ Wacoal นะคะทุกคน มันก็จะมีการเก็บทรงเก็บก้นได้ดีมาก แล้วก็ไม่เห็นขอบเลย ปังเวอร์ลุคนี้ก็จะประมาณนี้นะคะ ทุกคนหวังว่าทุกคนจะทำตามกันได้นะคะ ก็ตัดขนตาออกไปละกัน ถ้าขนตามันยากมาก <laughs> ก็ปัดขนตาปกติได้เลยนะคะ อันนี้เราแบบติดเผื่อถ่ายรูปสวยๆอะไรอย่างเงี้ยเฉยๆนะคะ ก็สำหรับลุคนี้นะคะหวังว่าทุกคนจะชอบกันใครที่ชอบนะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจให้เราด้วยแล้วก็มี Super Thanks แล้วนะคะ กดได้ค่ะเจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ คลิปนี้ขอบคุณและสวัสดีค่ะ